เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX POP 110 นะครับผมปี 2022 เลยนะครับลูกค้า คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ สวยๆเลย มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งเท่านั้นเองนะฮะ ชุดสีเป็นสีเดิมนะ เป็นสีดำตัดสีครีมนะครับ สวยๆเลย เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานท่อเดิมโช้คเดิมนะฮะ รถเดิมๆพร้อมกับขี่ใช้งานเลยนะ สวยๆ น่ารักน่ารักเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลย ล้อเป็นล้อแม็กหน้าหลังเลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะลูกค้าอยู่เพียง 9,000 โลเท่านั้นครับ ไมล์น้อยพอสมควรเลยนะฮะ เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับผม สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะ ใครที่กำลังหารถขับขี่ใช้งานคันเล็กๆนะ ต้องเจ้าคันนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ